Raise Heat Level เราจะต้องเพิ่มระดับของความร้อนแรงในการเล่น Heat Level เป็นระบบใหม่ที่เพิ่งเอาเข้ามาในเกมนะคะ มันเป็นระดับความร้อนแรงในการเล่นของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดกล่องมากๆ ฆ่าคนทำ damage มากๆเนี่ย ไฟทางด้านซ้ายบนมันก็จะสูงขึ้นนะคะ มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้น Heat เนี่ยนะคะ มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะคะ ข้อดีก็คือว่ายิ่งเรามี Heat Level มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมีความสามารถมากขึ้นเท่านั้น เช่น ทำอะไรเราก็ได้ทองมากขึ้น ฟื้นฟูเกราะเอง แล้วก็วิ่งเร็วขึ้น ส่วนข้อเสียก็จะเป็นการที่เราเนี่ย เวลาแบบมี Heat สูงๆนะคะ มันจะมีการ mark จุดบอกศัตรูว่าเราอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เหมือนกับบางทีอาจจะมี เอ็น พี ซี ออกมาฆ่าเราหรือเปล่า อันนี้ทรายยังไม่แน่ใจ เพราะว่าทรายยังไม่เจอกับตัวเองนะคะ แต่ว่าไอ้โดน mark เนี่ย โดนไปแล้วค่ะ แต่บอกตรงๆว่า Heat นี่มีแต่ข้อดีนะคะสำหรับทรายนะ เพราะว่ามันทำให้เกมเล่นสนุกมากขึ้น Purchase Weapons from Ace's Exotics or Ace's Armory Vending Machines เราจะต้องซื้ออาวุธที่เป็นอาวุธธรรมดา หรือว่าจะเป็นอาวุธ Exotic ก็ได้จากตู้ขายของ Ace จำนวนทั้งหมด สิบ อัน ตู้ขายอาวุธนี่ก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ เป็นตู้น้ำเงินน้ำเงิน แล้วก็จะมีรูปอาวุธอยู่ที่หน้าตู้ ตู้พวกนี้เนี่ยจะตั้งอยู่ตามเมืองนะคะ เวลาเห็นปุ๊บก็สามารถเข้าไปซื้อได้เลย อาวุธนะคะ ซื้ออาวุธอะไรก็ได้นะคะ พอซื้อปุ๊บมันจะนับเป็น หนึ่ง ครั้ง เพื่อนๆก็ต้องซื้ออาวุธทั้งหมด สิบ ครั้งนะคะ บอกไว้ก่อนว่าซื้ออาวุธแล้วก็ซื้อกระสุน สิบ ครั้งเนี่ยไม่นับนะคะ จะต้องนับแค่อาวุธเท่านั้น ลูกกระสุนไม่นับค่ะ ต่อให้ซื้อจนหมดตู้เลยก็ไม่ได้นะคะ แบบนี้จะเห็นว่าใส่ซื้อรัวๆเลย ซื้อจนหมดแล้วก็ไม่นับให้นะคะ มันจะนับตอนที่เราซื้ออาวุธเท่านั้นเองค่ะ Collect a Vault Keycard อันนี้เราจะต้องไปทำการเก็บคีย์การ์ดที่ได้จากการฆ่า Cold Blooded Boss แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าบอสอยู่ไหน มันก็อยู่ตามเมืองนะคะ เมืองที่มันมีสัญลักษณ์รูปวอลหรือว่าห้องนิรภัยขึ้นมาบนแผนที่ค่ะ อันนี้เนี่ยไม่มีการเปลี่ยนนะคะ มันจะอยู่ที่สามเมืองนี้ตลอดเลย มันมีทุกเมืองนะคะ ไปเมืองไหนก็ได้ แล้วก็ตอนนี้ทรายต้องขอขอบคุณหนึ่งไทย แล้วก็ตุนที่มาช่วยทรายทำ quest ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเขาสามคนนี้ทรายไม่สามารถไปฆ่าบอสคนเดียวได้ค่ะ มันเหนื่อยเกิน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบอสเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง อย่าลืมนะคะว่ามันอยู่ที่สามเมืองเนี้ยที่มันมีสัญลักษณ์เป็นรูปรูปวอลอะค่ะ ไปเมืองไหนก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ลงมาที่เมืองแล้วนะคะ แนะนำให้จัดการยามก่อนเลยค่ะ เพื่อนๆทรายเขาบอกว่าเอ่อบอสเนี่ยมันต้องยิงยามก่อนถึงจะออกมั้งทรายก็ไม่ชัวร์นะ เพราะว่าอันนี้เป็นตาแรกที่ทรายมาทำ quest เลยค่ะ ดังนั้นทรายก็ไม่สามารถบอกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทางที่ดียิงยามก่อนดีที่สุดค่ะ แล้วก็ช่วงที่มีการทำ quest นะคะ คนค่อนข้างเยอะ เพื่อนๆอาจจะเลี่ยงแบบโดยที่แบบให้มันผ่านไปสักวันสองวันก่อนแล้วค่อยมาทำก็ได้นะคะ เพราะว่าเรามีเวลาทำรวมทั้งหมด สิบสี่ วันนะคะ อาจจะแบบผ่านไปก่อนแล้วค่อยมาทำอันนี้ก็ได้ เพราะว่ามันยากจริง แล้วก็หาทีมนี่นะคะบอส หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะมีทั้งเกราะแล้วก็ทั้งเลือดแสดงแบบนี้นะคะ สามารถยิงได้รัวๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีอาวุธพอ แล้วก็พอเวลาที่เรายิงเสร็จแล้วนะคะ บอสจะ drop อาวุธ แล้วก็ drop คีย์การ์ดที่เป็นของสำคัญของ quest นี้ บอสล้มแล้วก็ซ้ำนะคะ เข้าใจว่าถ้าเก็บยามก่อนพอบอสมันเลือดหมดเนี่ยมันก็จะตายเลยไม่ต้องมาซ้ำแบบนี้อีกทีหนึ่งอ่ะใช้เก็บการ์ดมาแล้วนะคะ คีย์การ์ดเก็บเข้าตัวปุ๊บผ่าน quest เลยค่ะ เรายังไม่จำเป็นต้องลงไปเปิด vault นะ ยังไม่จำเป็นค่ะ ห้องนิรภัยของเมือง Faulty นะคะ จะอยู่ทางด้านล่างของลานโบว์ลิ่งค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ให้มากด interact ที่เหมือนกับเป็นคอมพิวเตอร์ก่อน แล้วก็รอประตูมันเปิดแป๊บหนึ่ง พอประตูเปิดเสร็จสามารถเข้าไปทำ quest อันอื่นก็ได้นะคะ เช่น quest เก็บทอง quest ใช้ทอง quest เอ่อ เก็บอาวุธ exotic ซื้อ exotic อะไรประมาณนี้ค่ะ แบบมีของเยอะมาก เพื่อนๆเห็นไหมคะ เอ่อ ถ้าเกิดเราทุบโต๊ะแล้วก็ทุบพวกโกที่เป็นแบบมันเป็นก้อนๆบนนี้นะคะ สามารถที่จะเก็บทองได้เยอะแบบมากๆเลยค่ะ ห้องนี้นี่เรียกว่ามีทุกอย่างให้เลือกสรรนะคะ เพราะว่ามีตู้ มีทางออกเป็นห้องน้ำ แล้วก็มีพวกของให้เราไปซื้อด้วยนะคะ อ่า ก็จะเห็นว่ามันมีไอ้เครื่อง เอส นี่ด้วย แล้วก็มีกล่องที่เปิดได้อาวุธ exotic ด้วยค่ะ อ่า นี่นะคะ ก็จะมีอาวุธ exotic ออกมา แล้วก็ของเนี่ยเรียกว่าฟูฟูแบบครบๆเลยค่ะ ทรายไม่แน่ใจว่าแต่ละเมืองนะคะ อาวุธที่ได้เนี่ยเหมือนกันหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็ลองไปหลายๆเมืองดูได้นะคะ เพื่อประสบการณ์ในการเล่นนะ Visit Named Location Containing a Cold Blood Vault เราจะต้องไปยังเมืองที่มีห้องนิรภัย Cold Blood นะคะ ก็จะมีเมืองที่ชื่อว่า Brutal Bastion เอ่อ Faulty Split แล้วก็ Shatter Slabs นะคะ ถ้ากดที่ชื่อ Quest เนี่ย มันจะมีสัญลักษณ์บอกเลยค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆขี้เกียจดูก็จะเป็นเมืองที่มันมีห้องนิรภัย แล้วก็มีสัญลักษณ์ขึ้นบนแผนที่นั่นเอง Visit ก็คือเท้าแตะพื้นปุ๊บก็ผ่านปั๊บนะคะ แต่ต้องทำสามเมืองนะ Collect Gold Bars เพื่อนๆจะต้องทำการเก็บทอง เก็บทองจากอะไรก็ได้นะคะ ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นการฆ่าคนนะคะ เพื่อนๆฆ่าคนด้วยอาวุธอะไรก็ได้ พอฆ่าเขาเสร็จนะคะ ก็จะมีทองจำนวนหนึ่งตกลงมาก็เก็บไปแบบนี้จนกว่าจะครบ สองพัน นะคะ ซีซั่นนี้นะตอนนี้นะคะ ทองหาง่ายมาก เราจะได้จากการ Heat Level Up การเปิดกล่องทอง หรือว่าถ้าเกิดใครที่ลงไปในห้องนิรภัยได้นะคะ ที่มันมีอยู่สามเมืองค่ะ ในนั้นทองเยอะมาก ถูกพวกทองแท่งนะคะ มีแบบโคตรเยอะเลย ใครจะเอ่อเปิดตู้เซฟแบบนั้นก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็คือตกมาจนแบบว่าทองทรายจะเต็มอยู่แล้วค่ะ Spend Gold Bars on weapons or services in different matches เพื่อนๆจะต้องใช้ทองไปกับอาวุธหรือว่าบริการอะไรก็ได้จำนวนทั้งหมด ห้า ตา อะไรก็ได้จริงๆค่ะ อย่างเช่นการแปลงเป็น prop แบบนี้ก็นับ หรือว่าจะเป็นการสร้าง เอ็น พี ซี อัปเกรดอาวุธ แล้วก็ซื้อเกราะได้หมดเลยค่ะ ซื้ออาวุธแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่ะ อันนี้ก็ได้นะคะ การที่จะมาจ้าง เอ็น พี ซี แต่ว่ามันจะต้องเล่นคนละตากันค่ะ ตาหนึ่งจะใช้หลายครั้งเนี่ยไม่นับให้นะคะ Search Safes or Cash Registers เพื่อนๆจะต้องไปเปิดตู้เซฟหรือว่าเก๊ะเก็บเงินจำนวนทั้งหมด สี่ อัน อันนี้ก็เป็น location ที่มีเป็นเก๊ะเก็บเงินนะคะ หรือว่าที่คิดเงินตรงแคชเชียร์ค่ะ ไปตรงไหนก็ได้นะคะ แต่บอกก่อนว่ามันไม่ได้เกิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนอันนี้ก็เป็นจุดที่มีโอกาสเกิดตู้เซฟ มันดูเหมือนเยอะมากใช่ไหมคะ แต่ว่าบอกก่อนว่ามันแบบไม่ได้เกิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นก็คิดว่าน่าจะไปดูพวก เอ่อ cash register น่าจะง่ายกว่านะคะ เพราะว่ามันมีค่อนข้างชัวร์กว่า อย่างเช่นที่ปั๊มน้ำมันเนี่ย ถ้าเกิดตรงปั๊มน้ำมันที่ขายของไม่มีก็ไปตรงร้านอาหารก็ได้ค่ะ อันนั้นก็จะมีชัวร์กว่า บางตาเราอาจจะเปิดได้แค่ สองอัน สามอัน แต่ว่าเปิดหลายๆตารวมกันก็ได้นะคะ มาที่ปั๊มใหญ่แล้วก็เข้าไปด้านในได้เลยนะคะ ที่เป็นร้านขายของอันนี้จะมีชัวร์ๆน่าจะชัวร์ๆหนึ่งอันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปฝั่งตรงข้ามตรงคาเฟ่กันค่ะ โอเค วิ่งเสี่ยงตายมาเพื่อ quest อีกอันนึงนะคะ ตาเดียวตรงนี้ได้สองอันเลยค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ Quest Intel and Recon นะคะ อย่าลืมไปทำให้ครบ แล้วก็รอ Quest ในวันถัดไปค่ะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ เพื่อนๆสามารถ donate เป็นกำลังใจในการทำคลิป ผ่านช่องทาง True Money Wallet แล้วก็ Prompt Pay ตาม คิว อาร์ Code และเบอร์นี้ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ